สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับพี่น้องครับวันนี้คณะกรรมการฌกสอสมนะครับได้ประชุมกันนะครับหมอชาติรับทราบข่าวสารก็รีบมาบอกพี่น้องอสสอสมเลยนะครับห้าตุลาคมหกสี่นะครับวันนี้นะครับพี่น้องครับทราบหรือยังครับว่าพี่น้องจะถูกหักเงินสงเคราะห์ฌกสอสมกี่บาทครับตุลาคมนี้ครับ คำตอบออกมาแล้วครับพี่น้อง ที่เคารพรักทุกท่านครับ สมาชิกของเราเสียชีวิต ห้าร้อยสิบสี่รายครับ ดังนั้นเงินสงเคราะห์ที่หักจากสมาชิกแต่ละคนนะครับจำนวนสองร้อยห้าสิบเจ็ดบาทครับดังนั้นนะครับในรอบ รับรองวันที่ห้าตุลาคมหกสี่นี้นะครับ สมาชิกของเราเสียชีวิตห้าร้อยสิบสี่รายเงินสงเคราะห์ที่จะหักจากสมาชิกนะครับ รายละห้าสิบสตางค์นะครับรวมแล้วทุกท่านจะถูกหักท่านละ สองร้อยห้าสิบเจ็ดบาทนะครับสองร้อยห้าสิบเจ็ดบาทนะครับหมอชาติทราบข่าวก็รีบมาแจ้งพี่น้องอสสอสมเลยนะครับเดี๋ยว วันที่ค่าบริการออกนะครับพี่น้องก็อย่าเพิ่งรีบถอนจนหมดนะครับอย่างน้อยๆก็เอาไว้ติดบัญชีสักสามร้อยบาทนะครับเพื่อให้สมาคมฌกสอสมได้หักเงินนะครับเพื่อที่จะได้หักเงินสองร้อยห้าสิบเจ็ดบาทนะครับเอาไปให้กับทายาท ของพี่น้องอสสอสมที่เสียชีวิตนะครับ นะครับฌกสอสมนะครับดูแลซึ่งกันและกันนะครับเป็นสวัสดิการอย่างแท้จริงของพี่น้องอสสอสมเลยนะครับพี่น้องครับพี่น้องครับทราบแล้วนะครับว่า เดือนนี้ท่านจะถูกหักสองร้อยห้าสิบเจ็ดบาทท่านยังไงแล้วก็ฝากบอกต่อๆกันไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับพี่น้องครับกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับท่านก็จะได้รับข่าวสารดีๆที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสสอสมที่หมอชาติจะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ